สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการแต่งพื้นหลังของภาพโดยเอาพื้นหลังของภาพเนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็เอาภาพที่เหลืออยู่เนี่ยไปใช้งานนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นนะครับจะต้องไปที่ Play Store ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการค้นหา Background Eraser นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับ เปิดเลยนะครับ ตัว Background Eraser เนี่ยนะครับเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแต่งภาพโดยลบภาพพื้นหลังออกได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ผมจึงเอามาแชร์เพื่อนๆได้ลองใช้งานดูนะครับ เราไปเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับที่หน้านี้นะครับก็จะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนของ Load a Photo กับส่วนของการโฆษณาด้านล่างนะครับ ถูกจัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ต่อมา ที่ Load a Photo นะครับ เวลาเราต้องการที่จะเอาภาพเข้ามาตกแต่งนะครับ เราก็มาที่ Load a Photo นะครับ เพื่อจะเลือกภาพเลยนะฮะ ก็กดได้เลยครับ Load a Photo นะฮะ จากนั้นครั้งแรกเนี่ยเขาจะถามเราว่า จะให้เข้าถึงภาพถ่ายไฟล์มีเดียแล้วก็ไฟล์อื่นที่เกี่ยวข้องไหม แล้วก็อนุญาตนะครับ ให้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ทำงานให้สะดวกขึ้นนะครับ จากนั้น เราก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการนะครับ โดย กดเลือกรูปภาพตรงนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ตัวคาเมล่าซึ่งผมก็มีภาพ ส้มตำ คิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้ดีกว่านะครับ เอามาทำการตกแต่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเค กดดันนะครับ จากนั้นเนี่ยตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะมีเครื่องมือหลักๆอยู่หกตัวนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งผมไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับ ตัวแรกนั้นคือตัวซูม ซูมใช้สำหรับการซูมเข้า ซูมออกนะครับ โดย ปกติของตัวภาพเนี่ย เราต้องการจะตกแต่งตรงไหน จะเคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยเราก็กดซูมได้นะครับ กรณีที่เราเลือกตัวซูมเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะเลื่อนโดยใช้นิ้วหนึ่งนิ้วเท่านั้นเนี่ยในการเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แต่ถ้าหากว่า ต้องการที่จะซูมเข้าซูมออกเราใช้สองนิ้วนะครับ ในการแตะที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดขยายออกนะครับ ก็จะเห็น เนื้อ รายละเอียดของตัวภาพนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ภาพนี้เนี่ยผมจะเอา ภาพพื้นที่อยู่ด้านนอกเนี่ยออกนะครับ คงไว้ซึ่งแค่จานแล้วก็ตัวส้มตำ ที่อยู่ภายในนะครับ เพื่อเอาไปใช้งาน ต่อนะครับ คราวนี้เนี่ย กรณีซูมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของกรณีของการ repair repair เนี่ยเราใช้ในกรณีที่เรา นำพื้นที่ที่เราเผลอลบไปเนี่ยเอากลับมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนแสดงวิธีการการตกแต่งภาพโดยใช้แอปพลิเคชันตัวนี้บนมือถือนะครับ ต่อมาในเรื่องของตัว manual ในการลบก็คืออย่างลบนี่เองนะครับ เราสามารถที่จะลบแบบ โดยใช้ วิธีการลบโดยใช้นิ้วเรานี่แหละหนึ่งนิ้วเนี่ยจิ้มไปนะครับ ที่จุดแดงๆเข้มๆแบบทึบนะฮะ จะสังเกตได้ว่าจะมีจุดอยู่สองจุด จุดแดงๆทึบเนี่ยเป็นจุดที่เราแตะนะครับ แล้วก็จุดด้านบนที่เป็นวงกลมมีช่องตรงกลางนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ลบ ภาพต่างๆที่เราต้องการได้ ซึ่ง เราเรียกว่าแปรงอะเนาะก็สามารถที่จะขยายตรง manual size ตรงนี้ได้นะครับ จาก สิบห้า ไปเป็นอ่ะสมมติตัวอย่างคือ ห้าสิบ นะครับ สูงสุดเลย ก็สามารถที่จะใช้ วงกลมที่เป็น brush เนี่ยหรือตัวแปรงในการปัดตกแต่งสิ่งที่ไม่ต้องการออกได้นะครับ นี่ก็คือตัวที่เราใช้ในการลบนะฮะ คราวนี้เนี่ย ต่อมาเนี่ยก็คือในส่วนของ Magic Magic เนี่ยประโยชน์ของเขานะครับก็คือ เหมือนกับว่าเวลาเราต้องการจะลบพื้นที่ใดๆตามขอบเส้น เช่น ขอบเส้นของจานอย่างเงี้ยฮะ เราใช้ตัว Magic ช่วยเนี่ยเขาจะช่วยเราได้ค่อนข้างอ่า อ่าเหมือนกับช่วยเราให้ลบได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมแสดงให้ดูดีกว่าเนาะ ก็ลองดู Magic นะครับ ผมซูมเข้าไปแล้วที่ภาพตรงจานนะครับ ผมก็จะ เลื่อนขนาดให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็กดตรงจุดแดงด้านล่างนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะลบนะครับ สังเกตนะครับ จุดแดงที่มีวงกลมล้อมรอบนะครับ ตรงนั้นแหละครับที่ตัว Magic จะช่วยเราในเรื่องการลบนะครับ ให้ได้ตามขอบที่เราต้องการนะครับ โดยเอาจุดเนี่ยไปยังบริเวณพื้นที่ที่ต้องการลบเห็นไหมฮะ สังเกตไหมครับว่าขอบจานจะยังอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ลบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ใช้ได้กับพื้นที่ที่ มีเส้นมีขอบนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะลบไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งจบนะฮะ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ใช้จุดตรงนี้ทำการลบไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆลบครับ นะครับ ผมก็จะเลื่อนลบไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะลบให้เร็วที่สุดจะได้ไม่เปลืองพื้นที่วิดีโอ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้ดูให้เร็วที่สุดนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ย ผมลบแบบปึ๊ดๆ อ่าโอเคครับ ผมยกตัวอย่างภาพที่ไม่ยากมาให้ดูนะครับ แล้วก็ทำการลบไปเรื่อยๆ คราวนี้เนี่ยผม จะยกตัวอย่างในกรณีผมลบแล้วก็กินภาพไป ยกตัวอย่างเช่นผมใช้ Magic นี่แหละนะครับ ในการลบไปเรื่อยๆ แล้วดันไปลบจานทิ้ง โอ้แหว่งเยอะเลยเห็นไหมฮะ คราวนี้เนี่ยเราจะเอามันกลับมาได้ยังไง มีอยู่สองวิธีครับ วิธีแรกคือ สังเกตด้านล่างขวานะครับ จะมีลูกศรชี้ไปทางซ้าย เป็นตัวโค้งๆและเขียน ยี่สิบห้า อยู่เห็นไหมฮะ นะครับ ก็กดตรงนี้แหละ หนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะผมลบไปครั้งเดียวเนาะ แต่ถ้าผมลบ หนึ่ง แล้วผมปล่อยนิ้ว แล้วผมทำการลบอีกครั้งหนึ่งที่จุดจุดหนึ่งนะครับ นี่คือพลาด ยกตัวอย่างในการพลาดเยอะๆเนาะ เราก็กด ลูกศรชี้กลับไปทางซ้ายหรือ undo นะครับ หนึ่ง สอง สังเกตไหมครับว่าภาพที่ถูกลบไปจะกลับมา อันนี้ก็คือประโยชน์ของการ นำภาพกลับมานะครับ คราวนี้อีกหนึ่งอย่างที่สามารถนำภาพกลับมาได้ก็คือสมมติผมลบไปเหมือนกัน ตรงนี้นะฮะ ลบแค่นี้เนาะ แล้วก็ปล่อย นะครับ เราจะไม่ใช่ black ที่เป็นลูกศรแล้ว เราก็จะใช้ repair ก็ได้นะครับ repair ก็เวลาเลือกแล้วจะสังเกตเห็นส่วนของจานที่มันกลับมาเห็นไหมฮะ พื้นที่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนของจานที่มันกลับมาเป็นสีไฮไลท์บางๆนะครับ แล้วก็ใช้ repair นี่แหละ เลือก repair ก่อนนะ แล้วก็จะมีแปรงไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ผมเลือกไซส์ใหญ่ในกรณีขนาดภาพเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปที่บริเวณจานโดยเริ่มจากด้านในแล้วค่อยๆทากลับมานะผมจะทาให้เลยขอบจานไปนะครับ เพราะเรามีเครื่องมือที่เราเรียกว่าตัว Magic อยู่เนาะ ช่วยในการลบให้ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว ผมลองซูมออกดูนะ อ่ะ กลับมาเหมือนเดิมละ คราวนี้ผมจะใช้ Magic ลบต่อนะครับ ให้มันจบให้มันเรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะลบไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่คือส่วนของ Magic ก่อน คราวนี้ผมยังเหลือพื้นที่อีกเยอะแยะเลย ผมจะลบยังไงให้หมดนะครับ มีอีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่า Auto นะครับ ซึ่ง Auto เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้ามีพื้นที่ที่ต่างกันในระดับหนึ่งเนี่ย เขาจะช่วยเราลบพื้นที่เหล่านั้น เช่นสีขาวกับสีดำอย่างเงี้ย ก็จะทำการลบพื้นที่ที่เราไปเลือกให้หายไป ส่วนพื้นที่ที่ต่างหรือสีที่ต่างก็ยังคงอยู่เอาไว้ เช่น ผมเลือกจุดโฟกัสไปที่ตรงนี้แล้วผมปล่อย เห็นไหมฮะ แต่ว่าภาพที่มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของสีจะไม่สามารถใช้งานได้สังเกตนะครับ เวลาลบไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะ back กลับโดยใช้ undo นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย auto เนี่ยจะใช้ในกรณีภาพที่มีความต่างสีกันเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูดีกว่านะ ตรงนี้ ผมมีวัตถุเป็นชามใบหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านขวาบนนะครับ ผมต้องการใช้ตัว auto ในการช่วยเอาวัตถุนี้ออกนะฮะ ถ้าสีต่างกัน เขาจะลบแบบนี้ เห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ในพื้นที่ที่มีความต่างของสีค่อนข้างเยอะ เห็นไหมฮะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ auto ใช้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาผมจะขอกลับไปในส่วนของการลบภาพจนกระทั่งเสร็จนะครับ โดยใช้ตัว Magic ลบขอบขอบของจานให้เสร็จก่อนนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ จะได้เร็วนะครับผมลบนะครับ ก็คอยสังเกตดูว่า ขอบที่เราลบเนี่ยมันแหว่งไหมนะครับ ค่อยๆลบนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแตะใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ประโยชน์ของการลบทีละหน่อยแล้วปล่อยมือนะครับ แล้วก็ทำการลบไปต่อเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะ undo ได้ทีละนิดทีละนิดนะครับนะครับ นี่คือประโยชน์ของเขานะ แล้วก็ใช้ Magic ในการลบเนาะนะครับ เลือกตามความเหมาะสมนะครับ ก็ดูว่าตรงไหนใช้อะไร ใช้ตัว tool ตัวไหน ก็ลบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จแล้วนะครับ ผมขอลบให้เร็วๆนะครับ โอเค นี่ครับ คราวนี้ ตัวขอบเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยผมได้ในระดับหนึ่งแล้วคราวนี้ผมต้องการลบภาพ ที่อยู่นอกจานที่ผมเว้นเอาไว้ผมจะใช้ตัวเมนวลในการลบนะครับที่เป็นยางลบก้อนเนาะ ลบจะได้เร็วขึ้น นะครับแล้วก็ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งเสร็จนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยลบไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะก็ใช้งานไม่ยากครับก็ นะครับก็ลองตกแต่งภาพหลายภาพแล้วก็เลยมองว่าน่าจะมีประโยชน์ เอามาแชร์เพื่อนๆดีกว่านะครับก็ลบไปเรื่อยๆนะครับนิดนึงก็เสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ผมขอซูมเช็ครายละเอียดด้าน ขอบจานนิดนึงครับด้านล่างก็จะมีเส้นสีดำอยู่นะครับซึ่ง ตรงนี้ก็มีนิดนึงนะครับขอตกแต่งอ่ะมีส่วนแหว่งนิดนึงผมก็เอาตัว repair เนี่ยมาช่วยในการลบดึงภาพกลับมา เห็นไหมฮะ back นิดนึงนะครับ แหว่งนิดนึงแล้วก็แต่งกลับมานิดนึงนะครับตามความเหมาะสมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะ ขึ้นอยู่กับเราพอใจที่จะตกแต่งลักษณะแบบไหนนะครับผมทำพื้นฐานแสดงพื้นฐานในการแต่งภาพให้ดูเท่านั้นนะครับอ่ะก็ยังมีตรงนี้ผมก็ใช้ก้อนยางลบที่ เป็นแบบแมนนวลในการลบนะฮะ ลบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จนะครับแล้วก็เราก็จะได้ภาพที่เราต้องการออกมานะฮะ ส่วนตรงนี้ผมขอตกแต่งนิดนึงให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับ โอเคนะครับขอดูนิดนึงนะครับภาพนะฮะ ด้านซ้ายด้าน ขวาด้านซ้ายนะครับก็ภาพนี้ผมจะลองใช้ออโต้เนาะ ความต่างของภาพเยอะไหม ค่อนข้างเยอะผมก็ซูมเข้าไป เราใช้ออโต้ลบถ้าลบได้ก็จะดู เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับเราจะซูมเข้าซูมออกโดยอยู่ที่ tool เหล่านั้นก็ได้นะครับเครื่องมือเหล่านั้นก็ได้เห็นไหมฮะ ก็จะลบได้เหมือนกัน เห็นไหมครับถ้าเรามีพื้นที่สีที่ค่อนข้างต่างกันในระดับหนึ่งแล้วก็เอามาใช้ณบริเวณนั้นแล้วพิจารณาดูนะครับว่า สามารถที่จะใช้ tool เหล่านั้นในการลบแล้วภาพออกมาดูดีกว่า หรือว่าง่ายกว่าที่เราใช้ tool อื่นๆหรือเปล่าก็ลองพิจารณาใช้งานดูเนาะ โอเคอีกนิดนึงนะครับ โอเคคราวนี้ผมลบเสร็จแล้วผมขอซูมดูอีกสักนิดนึงผมเห็น ภาพที่เป็น สเก็ตที่เป็นเส้นปะเล็กๆน้อยๆอยู่ก็ขอเคลียร์ให้เกลี้ยงๆเลยนะครับ ในระดับหนึ่งเนาะ โอเคครับก็เลื่อนไปนะครับ โดยใช้สองนิ้วในการ move ภาพหรือเลื่อนภาพจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายก็แล้วแต่กรณีนะครับ ผมก็เก็บเล็กเก็บน้อยเรื่องของภาพเล็กๆน้อยๆให้ได้พอสมควรเนาะ โอเคนะครับโอเค ครับ คราวนี้ คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับภาพนี้นะครับ ในการตกแต่งนะครับ คราวนี้เนี่ยพอตกแต่งเสร็จแล้ว ให้เรากดดันด้านบนเห็นไหมฮะ ด้านขวาบนเนาะ ก็กด พอกดเสร็จ อย่าเพิ่งเซฟนะครับ ด้านล่างครับจะมีในส่วนของการปรับภาพให้ smooth อยู่ ตอนนี้เราได้จานส้มตำขึ้นมาหนึ่งจานนะครับ ที่ จุดขรุขระข้างล่างเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งข้างล่างของเราเนี่ย มันเป็นเครื่องมือในการแต่งภาพจาน ขอบของมันนะฮะ ให้ smooth มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างตรงนี้นะฮะ นะผมขอกลับไปแต่งนิดนึงนะครับ โดยการกดข้างบนซ้ายเนี่ย smooth edge กลับไปนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีภาพสีขาวนิดนึงตรงนี้ที่ผมคิดว่าผมต้องแต่งให้ เรียบร้อยนิดนึง เวลาออกมาจะได้ ได้งานที่เรียบหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอตัดโค้งให้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ โอเค กดด้านอีกทีนึงนะครับ คราวนี้ เราจะมาใช้เครื่องมือตัว smooth ด้านล่างนะครับ ถ้าศูนย์เนี่ยคือเราใช้ภาพเดิมที่เราแต่งเลยนะครับก็คือเราก็ขรุขระยังไงก็ขรุขระอย่างนั้น แต่ถ้าเราปรับเป็นหนึ่งนะฮะ สังเกตไหมครับว่าจากศูนย์ไปเป็นหนึ่งเนี่ยฮะผมซูมให้สุดแล้วนะครับ ศูนย์ไปเป็นห้าก่อนเลยฮะ ภาพหายไปค่อนข้างเยอะ ถ้าเราซูมเอาออกดูเนี่ยฮะ เราจะได้จานจานหนึ่งที่ พื้นค่อนข้างเรียบพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าตัดเยอะไปบางทีมันมีเรื่องเงาของจานเงาของขอบหรือว่าขอบใดๆเนี่ยมันก็จะหายไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเป็น ระดับที่สองพอนะครับ มีระดับหนึ่งถึงระดับที่ห้าเนาะระดับที่สอง ก็จะได้ภาพค่อนข้างสวยงามอยู่แล้ว ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ เลือกให้เหมาะสมนะครับ ว่าจะใช้ความ smooth ในระดับไหน หรือจะไม่ใช้เลยก็ได้ถ้าแต่งได้เนียนมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการแต่งภาพด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อ Background Eraser นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ตกทำการเซฟนะครับ พอเซฟเสร็จเนี่ย เขาจะเก็บไว้ที่เครื่องของเราทันที ข้างบนซ้ายจะบอก save successfully นะครับ ก็บอกว่าเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วแล้วก็กด finish ก็ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอสาระความรู้ลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ผมจะนำขึ้นมาให้เป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณมากครับ